โอเคนะครับต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ กับการมาเปิดลูกบาศก์เลเวล2กันให้ดูนะครับ ก็ จากเมื่อวานผมเปิดลูกบาศก์เลเวล1ไปแล้วนะโอเค ก็มาดูกันนะว่าจะได้อะไรนะ เขาบอกว่ามันจะรู้สึกว่าลูกบาศก์นี้ชื่อว่าลูกบาศก์เข้าเกมรายวันนะครับผมก็มันไม่ใช่ลูกบาศก์ดอกไม้นะเพราะว่าผมเห็นรู้สึกว่าเหมือนมันเป็นดอกไม้หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ รู้สึกว่าลูกบาศก์นี้มันผมไม่รู้มันสิ้นสุดถึงเท่าไหร่นะ มันได้ของชิ้นหนึ่งอะ เหมือนมันให้หมุนไปเรื่อยๆเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแต่ว่าในเนี้ยเขาบอกว่ามันจะมี ตัว รู้สึกว่าจะเป็นนี่ครับ คารี่นะ มีตัวคารี่อยู่ในนี้ แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องเปิดถึงเลเวลอะไรนะโอเคก็รู้สึกว่าไม่ได้อะไรละได้ลูกบาศก์มาเวล3มาก็พรุ่งนี้มาเปิดให้ดูกันต่อโอเค ชอบก็ลืมกดไลค์ subscribe นะครับโอเคแล้วก็พรุ่งนี้ ก็มาเปิดกันให้ดูกันต่อ